สวัสดีครับ คลิปรีวิว Ljr หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Gpx นะครับ เด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะครับ รถเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมสวยๆนะครับ ใสๆ ท่อเดิมนะครับ สีเครื่องเดิมนะครับ สีโครงเดิม Ljr หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สปีด สวิตช์ off run นะครับ อยู่ครบนะครับ สวิตช์ off run นะครับ ปุ่มดับนะครับ ปุ่มดับ กุญแจนะกุญแจนี่กุญแจมีนะครับ อ่ากุญแจนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับ สวยๆนะครับ Ljr หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยางก็พอใช้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เบาะห่อใหม่นะครับ สวยๆนะครับ ถังไม่รั่วนะครับ คาบูดีนะครับ เครื่องใช้ได้นะครับ ดูสีเครื่องนะครับ ก็ยังเป็นโครเมียมอยู่นะครับ ยังไม่เป็นขี้เมี่ยงนะครับ เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบคันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับผม เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับผม ลองขับเลยก็ได้ครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม
ใช่ครับ ว้าว ทางจะติดนะครับ ไม่ดังไม่คันนะครับ เครื่องเงียบๆ
เออลองขับดูนะครับผม
เครื่องแรงๆนะครับ คนขับสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ เด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะครับ เด็กหัดขับนะครับ อยากขับวิบากนะครับ ต้องคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ สบายกระเป๋านะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ปุ่มดับนะครับ ปุ่มดับ
ปุ่มดับนะครับ
อ่า ปุ่มดับนะครับ
ตัวนี้จะมีสวิตช์เสี่ยงกายนะครับผม
อ่า
สวิตช์หรือถ้า
อ่า ปิดนะครับ
ปิดปั๊บก็จะสตาร์ทไปติดครับต้องเปิดนี่ก่อนเข้ามาดับตรงนี้ครับ
อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวครับ คันนี้ผมขอเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
พอ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทพอนะครับ
สีเดิมทั้งคันนะครับผม
สีเดิมทั้งคันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ
สติกเกอร์เดิมเครื่องยังอยู่นะครับ
ใช่นะครับ สำหรับเด็ก หรือว่าผู้ใหญ่นะครับ อยากขับวิบากนะครับ งบสบายกระเป๋านะครับ ต้องคันนี้นะครับ
ขับง่ายครับรถขับง่าย
ครับรถขับง่ายนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดไปเท่าไหร่นะครับ
เอ่อหนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยบาท
น่าจะใช่นะครับ ผมก็จำราคาไม่ได้นะครับ ก็ก็เอาไปดูนะครับ ใครสนใจนะครับ หรือว่าชอบมาดูรถก่อนก็ได้นะครับ ชอบค่อยเอานะครับ สนใจโทร
รถอยู่
ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับ
รถอยู่ร้อยเอ็ดครับ
รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ รถอยู่ร้อยเอ็ด
ครับผมรถอยู่ในเมืองครับอำเภอเมืองนะครับ
ในตัวเมืองนะครับ เห็นว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผม เอ่อถามว่าสตาร์ทยังไงนะครับ รถทุกรุ่นนะครับ มีคันสตาร์ทนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับพี่
สตาร์ทนะครับ วิธีสตาร์ทนะครับ ถ้ารถคันไหนสตาร์ทติดง่ายก็ ยันอย่างนี้นะครับผม
ยันอย่างนี้ได้นะครับ
เป็นสตาร์ทมือครับ
สตาร์ทมือนะครับ ใช่ครับ ถ้ารถไม่ติดก็ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับก็อุดคาบูนะครับ
ก็ต้อง เช็คคาบูนะครับผม
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นรถคาบูนะครับ ถ้าซ่อมไม่เป็นก็ให้ช่างนะครับผม
ให้ช่างนะครับผม ใช่ครับ ครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์มานะครับ ผมก็จะตอบให้คุณแล้วนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ